สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พอดีวันนี้คุณน้องมาช้านิดหน่อย แต่ว่า ก็ต้องมาเจอ เพื่อนๆทุกคนเนาะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาต เสียบหูฟังแป๊บหนึ่งค่ะ สวัสดีทุก user นะคะ ที่เข้ามาใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ slash ชื่อเล่นให้หน่อย slash ชื่อเล่นให้หน่อยค่ะ ชื่ออะไร บางคนไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ ก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้ คือก็จะจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วย บิว โอเค น้องบิว สวัสดีครับ น้องบิว เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตเสียบหูฟังแป๊บหนึ่งครับ น้องบิวทำอะไรอยู่เอ่ย น้องบิวทำอะไรครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ เสียบหูฟัง ภาพชัดเสียงชัดไหมคะตอนนี้คุณน้องอยู่ที่เซ็นทรัลเนาะ อยู่ที่เซ็นทรัล กำลังจะมาทำธุระแต่ว่ามันต้องคือปกติจะมาตอน 6:30 อันนี้มัน late มา แต่ว่ายังไงเราก็ต้องมาเจอกันเนาะ ขออนุญาตนิดนึงนะ มันจะแวบแวบแวบไปแวบมา ขออนุญาตแป๊บนึงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ทักทายกันได้ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเสียบหูฟังแป๊บหนึ่ง อ้าว หูฟังอยู่ไหนนอ ขออนุญาตเสียบหูฟังก่อนนะคะ เดี๋ยวเสียงมันจะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีคุณน้องจะมาทำธุระที่เซ็นทรัลแล้วก็มันถึงเวลาสอนแล้วเนาะ แต่ว่าก็ เลยไม่ยังไม่ได้ ก็เลยต้องฉุกละหุกนิดนึง ถ้ามันจะเคลื่อนไหวนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านที่เข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะคุยกันถึงเรื่องซิกจาเนาะ ไม่แน่ใจว่าใครรู้เรื่องซิกจาบ้างเอ่ย คุณอะไรเอ่ยที่ตอนนี้อยู่ในช่อง ตอนนี้อยู่ในช่องชื่ออะไรเอ่ย บอกคุณน้องนิดนึง เราจะได้รู้จักกันนะคะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของซิกจา ใครรู้เรื่องซิกจาบ้าง ใครรู้เรื่องซิกจาบ้าง ใครรู้เรื่องซิกจาบ้างบอกหน่อยค่ะ บอกหน่อยค่ะว่าใครรู้เรื่องนี้บ้างหรือใครยังไม่ได้รู้ยังไม่รู้เรื่องนี้ ใครรู้พิมพ์รู้ใครไม่รู้ก็บอกว่าพิมพ์ไม่รู้นะคะ ตอนนี้คุณน้องอยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ อยู่เซ็นทรัลอีสต์วิว นะคะเดี๋ยวจะขออนุญาตเดินไปด้วยเนาะ เดินไปด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนอาคาร แต่ว่าก็ถึงเวลาที่จะต้องมาคุยกับเพื่อนๆปกติก็จะมา เจอกันตอน 6:30 น.อันนี้ก็ มาช้านิดนึงวันนี้เราจะคุยกันเรื่องซิกจา ซิกจาทำแบบไหนซิกจาทำอะไรซิกจาสามารถที่จะทำให้เรารวยได้อย่างไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเดินไปด้วยเนาะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะทักทายกันนะคะเคาะจอเคาะใจนะคะเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองภาพมันจะสั่นๆนิดนึงนะคะ น้องบิวว่าไงคะไม่รู้อ่ะไม่รู้เดี๋ยวเราค่อยเรียนรู้กันนะคะเดี๋ยวสักครู่คุณน้องเดินขึ้นไปบนอาคารก่อน สักครู่นะคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะได้ยินเสียงคุณน้องชัดเจนไหมคะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ ตอนนี้เราขึ้นมา แล้วขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเสียงชัด โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอาคารเนาะ อันนี้คุณน้องเดินมาจากลานจอดรถ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปในอาคารเซ็นทรัล เดี๋ยวก็เราจะหาที่คุยกันเนาะหาที่คุยแล้วก็จะ ให้ข้อมูลเรื่องของซิกจา หลายๆคนเนี่ย ซิกจาก็คือการเก็บเงินเป็นส่วนๆออมเงินเป็นส่วนๆเนาะ ทำยังไงให้เรารู้จักการจัดการเงิน เราจะมั่งคั่งร่ำรวยได้เนี่ยเราต้องรู้จักวิธีการจัดการ เงินของเราด้วย และใครที่ ยังไม่มีรายได้เป็นประจำเนี่ยเราต้องมีการวางแผนมากยิ่งขึ้นหรือใครมี รายได้ประจำแล้ว เราต้อง มีการจัดการที่ดีเพื่อไม่งั้น เองเนี่ย เงินที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็จะ ไม่เกิดประโยชน์ต่อตัวเราเองเลยเราก็จะใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยตอนนี้เข้ามาในอาคารนี้แล้วนะคะ หลายๆคนคงเห็นเนาะว่าคนเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราจะไปหาที่คุยกัน แล้วเดี๋ยวครูน้องจะให้ข้อมูลเรื่องของซิกจา ซิกจาทำให้คุณรวยได้อย่างไร แต่คุณต้องมีระเบียบแล้วก็มีวินัยในการที่จะจัดการ เรื่องเงินของคุณเนาะ ใครที่เข้ามาใหม่แล้วนะคะ ขอจอขอใจให้ด้วยนะจ๊ะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเอง เพราะว่าตอนนี้เนี่ย TikTok เองเนี่ยต้องการให้เรามีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน ดังนั้นเวลาที่ทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ย เปิดค่าการมองเห็นของตัวเองโดยการเคาะจอนะคะโดยการเคาะจอยิ่งคนที่ยังไม่มี ผู้ติดตามถึง 1,000 เนี่ย การที่เราเคาะจอให้กับเพื่อนไปคอมเมนต์ให้กับเพื่อนแล้วก็ไปกดหัวใจให้กับเพื่อน มันคือการเปิดค่าการมองเห็นให้กับเรานะคะ ดังนั้นเองเนี่ย หรือคนที่ถึง 1,000 แล้วไม่กล้าออกมาไลฟ์ และเราจะทำยังไงให้ค่า การมองเห็นของเรามันสม่ำเสมอและเสถียรก็คือการ เข้ามาหาเพื่อนแล้วก็เคาะจอเคาะใจ กดคอมเมนต์แชร์นะคะ อ่ะพวกเราถ้าแชร์ได้แชร์นะคะตอนนี้คุณน้องเข้ามาอยู่ใน ดงหนังสือ <laughs> เยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่คุยกันนะคะ วันนี้เรามาที่เซ็นทรัลเนาะ อันนี้คุณน้องต้องมาทำธุระหลายเรื่องเลยแต่ว่าถึงเวลาที่เราจะต้องคุยกันเดี๋ยวเราหาที่คุยก่อนเนาะ เดี๋ยวเราหาที่คุยกันก่อนสวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนสวัสดีทุกคน เดี๋ยวนะน้องขออนุญาตใส่แว่นก่อน คุณน้องใส่ตายาว คุณน้องใส่ตายาว <laughs> อยู่ในห้างเหรอคะใช่ใช่อยู่ในห้างค่ะอยู่ในห้างกำลังเข้ามาในห้างนะคะ สวัสดีค่ะครูพลอยใสสวัสดีค่ะเมื่อตอนบ่ายครูน้อง ขับรถเลยไม่สะดวก ขึ้นช่องกับครูพลอยใส ต้องขออภัยด้วยนะคะ โอเค ตอนนี้คุณน้องขึ้นมาอยู่บน เราน่าจะได้คุยกันเล็กๆน้อยๆตรงนี้ได้เนาะ น่าจะคุยได้เขาน่าจะให้เราคุยอยู่เลย แต่เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ วันนี้คุณน้องมาทำธุระแล้วก็ถึงเวลาที่ออกมาให้ความรู้แล้วก็ออกมาแบ่งปันเนาะ ก็ ด้วยสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่อะไรแต่ว่า นั่นแหละเราก็ไม่ยั่นเราก็ไม่กลัว เราก็ได้เสมอทุกรูปแบบนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวคุณน้องขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง วันนี้เราจะคุยกันเรื่องของซิกจา มีหลายคนที่เข้ามาแล้วบอกว่าไม่รู้เรื่องของซิกจา มีใครรู้บ้างมีใครรู้บ้างแบ่งปันกันได้นะถือว่าเป็นการให้ข้อมูลเนาะให้ข้อมูลแล้วก็แบ่งปันองค์ความรู้ต่อกันนะคะ โอเคอ่ะคุณน้องตั้งอย่างนี้ได้ไหม น่าจะได้อยู่นะ มันจะหลุดไหมอ่ะ จะหลุดไหม ใจพร้อมค่ะ <laughs> ใช่ค่ะใจพร้อม ใจพร้อมสถานที่ไม่พร้อมแต่เราก็ไปกันเรื่อยๆเนาะโอเคคุณน้องขออนุญาตหยุดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะไปทำธุระอย่างอื่นนะคะ วันนี้เราจะ ค่อยๆเดิน <laughs> ครูบอยใจบอกค่อยๆเดินขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาแล้วนะคะเคาะจอเคาะใจเพื่อเปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองด้วยนะคะเพราะว่าTikTok ชอบการมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีมิตรไมตรีต่อกันกับเพื่อนTikTok ก็จะชอบให้เรา ได้รู้จักกันแล้วก็เปิดค่าการมองเห็นให้กับตัวเองด้วยเนาะ ตอนนี้เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ก็ ทักทายกันนะคะอากาศหนาวไหม ไม่หนาวค่ะที่กรุงเทพไม่หนาวนะคะนอกจากว่าเราอยู่ในแอร์เราอยู่ในห้องแอร์ก็อาจจะหนาวนิดนึงแต่ว่า ถ้าเป็นทางเหนือถ้าบ้านคุณน้องที่เชียงใหม่เนี่ยหนาวแล้วค่ะ หนาวแล้วที่เชียงใหม่ สวัสดีคุณจุ้นคุณจุ้นมาแล้วเย้ <laughs> คุณจุ้นนี่เจ้าประจำที่ให้มาให้กำลังใจตลอดนะคะสวัสดีค่ะคุณจุ้น อ่ะโอเคโอเคเดี๋ยวคุณน้องจะเริ่มไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะใครที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะคะให้จับมือถือแขนกันได้เลยนะคะเป็นเพื่อนกันไปนะคะก็วันนี้เราจะรวยได้ถ้าเรารู้จักวิธีการบริหารเงิน การบริหารเงินโดยใช้ บริหารแบบซิกจานะคะหลายคนอาจจะรู้เรื่องนี้แล้ว เมื่อรู้แล้วเนี่ยทำกันบ้างหรือไม่คุณน้องขออนุญาตไม่ถอดแมสเนาะเพราะว่าเรายังอยู่ในสถานที่ที่มีคนเดินไปเดินมาเดี๋ยวเขาจะเอารอพอมาลากตัวคุณน้องออกไป <laughs> ขออนุญาตไม่ถอดแมสนะคะหนูอยู่จังหวัดตากค่ะหนาวทุกวันอ๋อทางเหนือนี่เริ่มหนาวแล้วค่ะทางเหนือเริ่มหนาวแล้วมาทักทายส่งกำลังใจค่ะโอเคขอบคุณค่ะคุณจุ้นขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย วันนี้คุณน้องจะมาแบ่งปันเรื่องของซิกจาไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยรู้เรื่องนี้หรือยังหรือว่ารู้แล้วเนี่ยเอาไปทำไหมรู้แล้วเอาไปทำกันบ้างหรือเปล่านะคะ คุณจุ้นบอกว่าสวัสดีรอบห้องครูพลอยใสบอกว่าสวัสดีคุณจุ้น ครูพลอยใสจะไลฟ์นะคะคุณจุ้นในช่วงตอนบ่ายใช่ไหมคะคุณพลอยใส ครูพลอยใส ช่วงบ่ายใช่ไหมสวัสดีค่ะน้องจุ้นแม่หนูเองคุณจุ้นแม่หนูทักทายนะคะแม่หนูทักทายโอเคโอเคอ่ะ คุณน้องก็วางไอ้นี้ไม่ได้สักเดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาต แป๊บหนึ่ง ด้วยสถานที่ไม่อำนวยแต่ใจเราอำนวย <laughs> โอเคโอเค โอ้คุณจุนมี FC เยอะนี่นา FC คุณจุนเยอะนี่นา <laughs> เดี๋ยวนะคุณน้องขออนุญาตตั้งกล้องอีกทีนึงพอดีขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามาขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา คุณจุนสวัสดีรอบห้องคุณนุชใช่ไหมคุณสวัสดีรอบห้องเอาแม่หนูสวัสดีรอบห้องสวัสดีนะคะทุก user ที่เข้ามาใหม่นะคะอ่ะ โอเค เดี๋ยว มีคนเข้ามาด้วยคุณน้องสวัสดีว้าว เดี๋ยวนะขออนุญาตเพื่อนๆขออนุญาตเพื่อนๆ เอ้ย ว้าวมันเป็น เดี๋ยวนะขออนุญาต อันนี้ใช้กับกระเป๋าเนาะตั้งอยู่ในกระเป๋า <laughs> อ่ะเขาบอกว่า ถึงแม้มันจะมีอุปสรรคถ้าใจเราเนี่ยสู้มันก็โอเคไหมอ่ะใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาใหม่ค่ะได้เลยน้อง ได้เลย โอเคได้เลย อ่ะเดี๋ยวคุณน้องให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งอันนี้คือในเซ็นทรัลเนาะอันนี้เป็นส่วนโซนของ ส่วนของหนังสือคุณน้องก็อยากได้หนังสือด้วยแล้วก็ เราก็เลยมาดูด้วยแต่ว่า ถึงเวลาที่ต้องสอนแล้วก็ให้ข้อมูลกับเพื่อนๆแล้วเนาะเราก็ จะคุยกันก่อนเนาะใครบ้างที่เข้ามาแล้วเนี่ยรู้จักวิธีซิกจาบ้างเอ่ย ใครรู้บอกรู้ใครรู้พิมพ์รู้ขออนุญาตนิดนึงโอ้ย รู้สึกว่า